คำว่า没门儿อย่าแปลตรงตัวนะคะ ปกติแล้วคำว่าเหมจะแปลว่าไม่มี ส่วนเหมอหรือเหมินจะแปลว่าประตูค่ะ ห้ามแปลตรงตัวว่าไม่มีประตูนะคะ แต่没门儿สามารถสื่อได้สองความหมายค่ะ ความหมายแรกก็คือ没办法ไม่มีวิธี หรือว่าจนปัญญานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น让我去办这样的事我可没门儿ให้ฉันไปจัดการเรื่องแบบเนี้ยฉันจนปัญญาจริงๆ
อย่างที่หล่าวซือพี่ฮั่นบอกไปเหมิหรือเหมินก็คือประตู ประตูคืออะไรล่ะ ประตูก็คือมันเป็นช่องช่องหนึ่งใช่ไหมครับ ที่สามารถให้เราเนี่ยเข้าได้ออกได้ มันก็คือทางทางหนึ่ง มันก็คือลู่ทางนั่นเอง ดังนั้นเหมเหมินจึงแปลได้ว่าไม่มีทาง ไม่มีทางคืออะไรครับ อย่าฝันเลยเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดใช่ไหมครับเหมเหมินคือไม่มีทาง ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ครับ不努力就想赚大钱没门儿ไม่ขยัน แต่คิดอยากจะได้เงินเยอะๆ ไม่มีทาง ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆจากหงหล่าวซือและหล่าวซือพี่ฮั่นอย่าลืมกดบวกด้านขวาติดตามพวกเราด้วยครับ